ใครที่กำลังสงสัยนะคะว่ารถฮุนไดนะคะ มีรุ่นอะไรบ้างคลิปนี้มีคำตอบค่ะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูนะคะ ใครที่กำลังหาอยู่ไม่ว่าจะเป็นราคา เริ่มต้นที่ 458,000 ไปจนถึง 1,258,000 นะคะ 11 12 ออโต้มีทุกคันนะคะ ใครที่กำลังสงสัยนะคะว่ารถฮุนไดนะคะ มีรุ่นอะไรบ้างคลิปนี้มีคำตอบค่ะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูนะคะ ว่ารถฮุนไดนะคะ ในรุ่นนี้นะคะ ปีนี้นะคะ มีฟังก์ชันหรือว่าออปชันอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันในคลิปเลยค่ะโฉมนี้นะคะจะเป็น 09 นะคะ ในรุ่น HYUNDAI H1 นะคะคันนี้นะคะปี 2009 นะคะ ซึ่งรุ่นนี้นะคะเป็นรุ่นท็อปของ Hyundai ในปี 2009 นะคะ ภายในนะคะจะเป็น 11 ที่นั่ง นะคะ สีด้านนอกนะคะ จะเป็นสี two-tone แบบนี้ นะคะ ในรุ่นนี้มีหลายสีนะคะ ไม่ได้มีสีทองอย่างเดียวนะคะ ภายในนะคะก็จะเป็น 11 ที่นั่งแบบนี้ เป็นเบาะหนังแบบนี้นะคะ ด้านบนนะคะมีจอกลาง
ถึง
ประมาณนี้
41,600 บาทครับทั้งนี้ตั้งแต่วันที่
นะคะภายในนะคะไม่ได้แตกต่างกันเลยนะคะแทบจะเหมือนกันทุกจุด
1 เมษายนเป็นต้นมาจนถึงวันนี้ก็ 18 วันเข้าไปแล้ว
ส่วนประตูนะคะก็จะเป็นประตูธรรมดานะคะ ในรุ่นนี้นะคะฮุนไดจะยังไม่มีประตูสไลด์ไฟฟ้า นะคะ เดี๋ยวเราไปดูที่คันต่อไปค่ะ ค่ะ แล้วก็มาถึงรุ่นนี้กันบ้างนะคะ ในรุ่นนี้นะคะอยู่ในโฉมของปี 2013 ถึงปี 2015 นะคะ ในโฉมนี้นะคะเขาจะเรียกกันว่ากระจังหน้านอนนะคะ หรือว่ากระจังหน้าหยักนะคะ แล้วแต่คนจะเรียกนะคะ คันนี้นะคะเป็นรุ่น Deluxe นะคะ ซึ่งในรุ่น Deluxe ของปีนี้นะคะ ยังไม่มีประตูสไลด์ไฟฟ้า แล้วก็ยังไม่มีกล้อง 360 องศา ในรุ่นนี้นะคะเป็น HYUNDAI H1 นะคะ Deluxe นะคะ คันนี้นะคะเป็นปี 2014 นะคะ ภายในนะคะจะเป็น 11 ที่นั่ง มีจอกลางแบบนี้ ซึ่งคล้ายๆกับคันเมื่อกี้เลยนะคะ ภายใน ฟังก์ชันที่มีเพิ่มเติมก็จะมีพวกจอที่ติดเพิ่มอะไรประมาณนี้นะคะ แต่ว่าประตูนะคะ ประตูยังเป็นประตูธรรมดาอยู่นะคะ ในรุ่นนี้ค่ะ แล้วก็มาถึงรุ่นที่เป็นกระจังหน้าตั้งบ้างนะคะ กระจังหน้าตั้งจะอยู่ในช่วงของปี 2016 ถึงปี 2018 ค่ะ ในรุ่นนี้นะคะเป็น HYUNDAI H1 Deluxe นะคะ ในโฉมนี้นะคะจะมีฟังก์ชันเพิ่มเติมขึ้นมาเยอะมากเลยนะคะ จะมีเพิ่มเติมก็คือในรุ่น Deluxe นะคะ ในรุ่นท็อปนะจะมีกล้อง 360 องศา จะมีกล้อง 360 องศาก็คือจะมีกล้องรอบคันนะคะ แล้วก็จะเพิ่มเติมขึ้นมาในส่วนของประตูสไลด์ไฟฟ้า จะเพิ่มเติมขึ้นมานะคะ ในส่วนของประตูสไลด์ไฟฟ้านะคะ แล้วก็ภายในหัวหมอนที่เปลี่ยนไปนะคะ หัวหมอนในรุ่นท็อปนะคะ ก็จะเป็นหัวหมอนมิกกี้เมาส์แบบนี้ นะคะ แล้วก็ในรุ่น Deluxe นะคะ จะแตกต่างกับรุ่นรองท็อปนะคะ ก็คือจะมี cruise control นะคะ แล้วต่อไปนะคะ รุ่นที่ใหม่กว่ารุ่นนี้นะคะ ก็จะอยู่ใน โฉมของกระจังหน้าโฟกนะคะ กระจังหน้าโฟกนะคะ ก็จะอยู่ในช่วงของปี 2018 ปลายปีนะคะ ถึงปี 2019 ต้นปีค่ะ จะอยู่ในโฉมนี้นะคะโฉมนี้นะคะ มีกล้อง 360 องศานะคะ มีประตูสไลด์ไฟฟ้านะคะ เหมือนคันที่แล้วเลยนะคะ แต่สิ่งที่เปลี่ยนไปนะคะ ก็คือกระจังหน้านะคะ เปลี่ยนไปกระจังหน้าเปลี่ยนไปแล้วภายในนะคะจะเป็น 11 ที่นั่งเหมือนกันค่ะ แล้วก็หัวหมอนจะเปลี่ยนมาตั้งแต่ปี 2016 แล้วนะคะ หัวหมอนจะเป็นแบบนี้ จอกลางนะคะ จอกลางแบบนี้นะคะ ที่มาจากศูนย์นะคะ จะมีเฉพาะในรุ่น Deluxe อย่างเดียวนะคะ จะเป็นจอออโต้ ภายในก็จะแตกต่างกับรุ่น Elite นะคะค่ะ แล้วก็โฉมสุดท้ายค่ะ เป็นโฉมของกระจังหน้าเพชรค่ะ หรือว่าเป็นโฉมของกระจังหน้า Diamond นะคะ แล้วแต่คนเรียกนะคะโฉมนี้นะคะจะอยู่ในปี 2019 ปลายปีนะคะ ถึงปี 2021 นะคะ แล้วก็จะเปลี่ยนเป็น Staria เลยนะคะ ในโฉมนี้นะคะ ในรุ่น Deluxe นะคะ ก็จะเหมือนกับรุ่นอื่นนะคะ ที่มีกล้อง 360 องศาเหมือนกันนะคะ มีประตูสไลด์ไฟฟ้าเหมือนกันนะคะ แล้วก็แล้วแต่สภาพการใช้งานของแต่ละคันนะคะ เลขไมล์สิ่งที่แตกต่างนะคะ สีรถเลขไมล์รถนะคะสำหรับใครนะคะที่กำลังหารถตู้ HYUNDAI H1 นะคะ ที่ 1112 Auto ของเรานะคะ มีทุกรุ่นทุกโฉมนะคะ ใครที่กำลังหาอยู่ไม่ว่าจะเป็นราคาเริ่มต้นที่ 458,000 ไปจนถึง 1,258,000 นะคะ 11 12 ออโต้มีทุกคันนะคะ ใครที่สนใจนะคะ สามารถติดต่อเข้ามานะคะ ตามเบอร์ที่ขึ้นไว้ให้ได้เลย ติดต่อกับปั๊มโดยตรงได้เลยนะคะสำหรับวันนี้เดี๋ยวเราลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ